ปัญหาที่ผู้ปกครองหลายคนอยากจะแก้นะครับ จริงๆไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ส่วนใหญ่จะทำกันไม่ได้ ทำยังไงให้ลูกไม่ติดมือถือครับ
ต้องดูสาเหตุของการที่เด็กติดมือถือก่อนนะครับ จริงๆมีได้หลายสาเหตุมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆอะครับการสร้างความคุ้นเคยให้กับเขาการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเป็น safe zone เวลาเขาอยู่กับโทรศัพท์รวมไปถึงการที่เขาใช้โทรศัพท์ตามเพื่อนทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงมุมมองว่าทำยังไงให้ เด็กไม่ติดโทรศัพท์ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยอะครับตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยว่าทำยังไงให้เขาไม่รู้จักโทรศัพท์เลยดีกว่านั่นก็คือการที่ผู้ปกครองไม่เป็นตัวอย่าง
อืม อืม
ให้เขาแล้วก็ ไม่ปลูกฝังให้เขาใช้โทรศัพท์ตั้งแต่เด็กๆอย่างเช่นการที่ผู้ปกครองขายของผู้ปกครองทำงานบ้านผู้ปกครองทำนู่นทำนี่แล้วผลสุดท้ายให้โทรศัพท์อยู่กับเด็กมากกว่า การที่ผู้ปกครองอยู่กับเด็กนะครับการที่ผู้ปกครองให้เวลากับน้องเป็นสิ่งที่ดีกว่าให้โทรศัพท์อยู่แล้วอะครับ ถ้าสมมุติว่าเด็กคนนี้เขารู้สึกว่าโทรศัพท์ของเขาคือ safe zone นะครับแล้วเราจะทำยังไงให้ผู้ปกครองเนี่ยกลายเป็น safe zone ของเขาแทนโทรศัพท์มือถือนั่นคือการที่ผู้ปกครองให้เวลากับเขานั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นพาเขาไปทำสิ่งที่เขาชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคลายเหงาเวลาที่เขาเหงาไม่มีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาเวลาที่เขามีปัญหาหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ผู้ปกครองสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสามารถหาในโทรศัพท์ได้ ถ้าผู้ปกครองสามารถทำทุกอย่างแทนโทรศัพท์ได้น้องก็จะ หันมาพึ่งผู้ปกครองมากกว่าที่จะอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าครับ
คราวเนี้ยผมถามคุณเลียวเพิ่มนิดหนึ่ง ในกรณีที่เด็กติดโทรศัพท์หรือเราต้องการควบคุมเขาอะครับมันมีช่วงอายุไหมครับที่เราควรจะกำหนดขอบเขตหรือว่าไม่ให้อิสระเขาในการตัดสินใจในการใช้โทรศัพท์และเมื่อไหร่ที่เราสามารถให้อิสระเขาได้
ถ้าเกิดไล่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับตั้งแต่ แรกเกิดเลยจนถึง 5-6 ขวบเนี่ยจริงๆไม่ควรดูสื่อโซเชียลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทีวีแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับไม่ควรดูอยู่แล้วเพราะว่าจะทำให้
5-6 ขวบ อืม
มีปัญหาทางด้านสมาธิสั้นนั่นนู่นนี่อะไรต่างๆมากมาย
5-6 ขวบนี้ถือว่าแบบห้ามเลยเหรอครับหรือว่า
ตั้งแต่แรกเกิดเลย
มี ตั้งแต่1ขวบถึง6ขวบนี่คือควรจะห้ามเลยหรือว่า
ควรห้ามเลย
มี แบบฟังเพลง
ฟังเพลงได้
ฟังเพลงได้
แต่ว่าห้ามดูภาพ
โอเคเป็นการฟังเสียงมากกว่า
ใช่ครับ และการฟังอย่างเดียวก็มีสิ่งที่ข้อควรระวังเหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ปกครองอยากจะเปิดนิทานเรื่องหนึ่งให้เด็กฟังในช่วงที่เด็กยังเล็กๆอยู่นะครับให้ผู้ปกครองกลั่นกรองก่อนว่าวิดีโอนั้นที่จะเปิดเสียงให้เขาฟังมี การทำเสียงเล็กเสียงน้อยเลียนแบบการ์ตูนหรือเปล่าหรือว่ามีภาษาแบบภาษามนุษย์ต่างดาวภาษามินเนี่ยนอะไรพวกเนี้ยหรือเปล่าเพราะว่าภาษาพวกนั้นนะครับจะทำให้เด็กติดแล้วก็
อืม อืม อืม
ทำให้ทักษะด้านการใช้ภาษาของเด็กที่ควรจะเป็นถูกทดแทนด้วยภาษาที่เราเรียกว่าภาษาการ์ตูนทำให้เด็กพูดไม่ชัดบ้างหรือว่า
อืม อืม มีผลต่อการพัฒนาการ
พูดสื่อสาร ใช่ครับพูดคุยไม่รู้เรื่องบ้าง
คือนอกเหนือจากที่หลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วพวกคำหยาบพวกสื่อที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยมันควรห้ามอยู่แล้วแต่สิ่งเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆคือเรื่องพวกเสียงเนาะน้ำเสียงเสียงเล็กเสียงน้อยหรือเสียงอะไรที่แปลกๆก็ไม่ควรเหมือนกันอาจจะมีผลกับต่อการสื่อสารได้
อืม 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 ใช่ครับ
คราวนี้มันจะมีคำถามเพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้ามันติดไปแล้วอะมีวิธียังไงที่เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันน้อยลงหรือว่าให้มันอยู่ในขอบเขตที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสม
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการตกลงร่วมกันครับในกรณีที่เด็กยังไม่โตมากไม่ใช่มัธยมหรือมหาลัยนะครับอยู่ในชั้นประถมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำข้อตกลงกับเขาว่าเขาสามารถใช้โทรศัพท์ได้เวลาไหนบ้างเวลาไหนบ้างแต่ว่าเรื่องที่อยู่ในโทรศัพท์
อืม อืม อืม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ครับเทคโนโลยีหรือโลกของเราหรือสื่อ Social มันไปไวมากไม่ว่าจะเป็นสื่อลามกหรือว่าคลิปความรุนแรง
อืม
ต่างๆรวมไปถึงในหนังในซีรีส์ในการ์ตูนต่างๆทุกวันนี้ก็มีความรุนแรง เรื่องนี้แหละที่เราอาจจะไม่สามารถบังคับเขาได้เพราะว่าถึงเราบังคับเขาไปเขาก็ไม่ได้ทำหรือไม่ได้ดูต่อหน้าเราแต่เขาก็ไปดูกับเพื่อนเขาข้างนอก
อืม อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องพูดคุยแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจถึงข้อเสีย ของมันว่าไอ้สื่อต่างๆพวกนี้มันทำให้เกิดข้อเสียอะไรต่างๆบ้างนะครับเพราะว่าป้องกันเอาไว้เวลาที่เขาไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนหรือว่าเขาไปแอบดูสื่อพวกนี้นอกสายตาของเราเขาจะได้เกิดกระบวนการทางความคิดกับตัวเขาเองได้แล้วก็เป็นสิ่งย้ำเตือนกับเขาได้โดยที่เราไม่ได้อยู่ด้วยครับให้เขาคิดได้ด้วยตัวเอง
อืม
มากกว่า
ก็เหมือนกับว่าในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆที่เขาจะ รับชมรับดูเนี่ยอาจจะไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าเราไม่สามารถเฝ้าเขาได้ตลอดอาจจะเป็นการทำความเข้าใจพูดถึงข้อดีข้อเสียต่างๆเพื่อให้เขาตระหนักได้เองว่าเรื่องพวกเนี้ยเขาควรหรือไม่ควรเพื่อให้เขาคิดได้เวลาเขาโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม ใช่ อืม ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นการทำข้อตกลงร่วมกันเนาะแบบที่คุณเลียวบอกอาจจะเป็นการกำหนดแบบ2-3ชั่วโมงต่อวันอะไรยังไงประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าเด็กที่เริ่มขึ้นประถมเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีเหตุผลแล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปกำหนดเป็นการใช้เวลากับเครื่องมือเลยเนี่ย
อืม อืม
เขาก็อาจจะเกิดการต่อต้านได้แต่ทีเนี้ยจากที่เรากำหนดเวลากับเครื่องมือเปลี่ยนเป็นการกำหนดเวลากับโปรแกรมมากกว่า
อืม อืม อืม
นะครับอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย เราสามารถใช้ประโยชน์กับมันได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการรับสายโทรศัพท์
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลแต่ว่าการใช้สื่อบันเทิงเล่นเกมหรือสื่อโซเชียลต่างๆที่มันให้ความบันเทิงตรงนี้เราอาจจะทำข้อตกลงกับเขาว่าเขาควรใช้เวลากับสื่อบันเทิงพวกนี้ได้ครั้งละกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้ววันหนึ่งไม่ควรทำเกินกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาได้มองเห็นถึงประโยชน์ของเครื่องมือที่เรียกว่าโทรศัพท์ด้วยมากกว่าข้อเสียครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราบังคับเขาเลยว่าไม่ให้เขาจับโทรศัพท์เลยนะจับได้แค่วันละ
อืม
2-3 ชั่วโมงเนี่ยต่อไปเขาก็จะเกิดพฤติกรรมต่อต้านอย่างเช่นในเมื่อผู้ปกครองให้เขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เวลาที่เขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เขาทำอะไรได้บ้างเขาอาจจะไปบ้านเพื่อน
อืม
เขาอาจจะไปข้างนอกหรือว่าไปจับกลุ่มกับเพื่อนไปนั่นนู่นนี่ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงหรือความอันตรายมากกว่าการเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้านซะอีกแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยคือถ้าเกิดเราสังเกตหรือมองดูดีๆทำไมเขาถึงมองหาความสุขจากสื่อโซเชียล
อืม
หรือสื่อบันเทิงในโทรศัพท์ทำไมผู้ปกครองถึงไม่พยายามหาความสุขให้เขานอกโทรศัพท์ถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองเนี่ยสามารถหาความสุขให้เขานอกโทรศัพท์ได้ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันการไปเที่ยวการทำงานอดิเรกไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีงานศิลปะปั้นดินน้ำมันวาดรูปหรืออะไรจนเขาเจอสิ่งที่เขาชอบอะครับและเขาสามารถอยู่กับมันได้ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงเขาออกมาจากโทรศัพท์ได้ครับ
งั้นแสดงว่าในกรณีเนี้ยการที่เราบังคับด้วยเวลาแล้วก็ให้รางวัลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์เท่ากับการนำความเข้าใจจริงๆว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็เข้าใจมันเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผู้ปกครองหลายๆคนอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แหละมันดูเหมือนง่ายมากนะครับถ้าฟังแต่จริงๆมันยากเพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยเขาอาจจะต้องการอะไรโฟกัสหลายอย่างดังนั้นผู้ปกครองก็อาจจะใช้โทรศัพท์ในการเป็นพี่เลี้ยงเด็กคิดว่า
ใช่ครับ
ถ้าผู้ปกครองที่เจอปัญหาไม่มีเวลาหรือว่าต้องไปโฟกัสกับอย่างอื่นแล้วให้โทรศัพท์ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยต้องจำกัดขอบเขตของช่วงอายุก่อนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเด็กที่เริ่มโตแล้วอย่างเช่นป.4
อืม
ป.5 ป.6 อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็การตัดสินใจเป็นของตัวเองในการใช้โทรศัพท์ได้บ้างพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆเลยเนี่ยถ้าเกิดผู้ปกครองไม่มีเวลาให้และยื่นโทรศัพท์ยื่นโทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยทีนี้มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมยุคก่อนหน้าที่จะมีโทรศัพท์
อืม อืม
ผู้ใหญ่หลายๆคนถึงเลี้ยงลูกจนโตได้แต่ทำไมพอเป็นยุคที่มีโทรศัพท์ปุ๊บถ้าไม่ยื่นโทรศัพท์ให้เด็กแล้วเราคิดว่าเราจะเลี้ยงเด็กไม่ได้
อืม
นั่นแหละครับทีนี้ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากเด็กอะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยไม่ใช่แค่โทรศัพท์อย่างเดียว
อืม อืม
ทุกวันนี้มีของเล่นต่างๆมากมายนะครับที่เราจะสามารถใช้เป็นตัวดึงดูดความสนใจได้ไม่ว่าจะเป็นของเล่นต่างๆที่มีสีสันสดใสหรือว่า
อืม อืม สมุดวาดภาพหนังสือนิทานการ์ตูนสื่อเรียนรู้ต่าง
สมุด ใช่แล้วก็ รวมไปถึงที่กดปุ่มแล้วเป็นเสียงเพลงออกมาอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันโดยที่
ๆอืม อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว
ถ้าสรุปการแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะสำหรับคนที่ผู้ปกครองที่ใช้มือถือในการเลี้ยงเด็กเนาะก็เชื่อว่าอันดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องผู้ปกครองเองนี่แหละที่เราจะเลี้ยงลูกยังไงให้มีคุณภาพการใส่ใจการให้เวลานี่คือคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่สมัยนี้มันมีอย่างอื่นมากกว่านอกเหนือจากมือถือแล้วนะครับอุปกรณ์การเรียนรู้ต่างๆเนาะที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เอาลองไปปรับใช้กันดูครับ